สวัสดีครับพี่น้องชุมชนคนรักงานปลูกต้นไม้งานบอนไซทุกท่านนะครับ เอ่อผมขอประชาสัมพันธ์งานบอนไซหน่อยนะครับ เอ่องานของท่านนายกพิสิทธิ์อริยอมรกุลนะฮะ เอ่อท่านจะจัดงานบางกอกบอนไซ คอนเทสนะครับครั้งที่สองนะครับในวันที่เก้า ถึงสิบธันวาคม นะครับนี้นะครับเก้าถึงสิบธันวาคมประมาณเดือน ตุลาพฤศจิกาธันวาก็คือเดือนธันวานะครับ ที่ไร่อริยะกาญจนบุรี นะเรียนสมาชิกทุกท่านด้วยนะครับใครสนใจก็แวะไป นะฮะในส่วนรายละเอียดนั้นผมได้ลง คลิปคลิปเรียวคลิปสั้นไปที่หน้าเพจ นะหน้าเพจบอนไซครูชัยยงลองไปไปดูไปติดตามนะครับประกาศ แจ้งข่าวให้ทราบโดยทั่วกันนะมีรายการต่างๆท่านลองเข้าไปดูกันแล้วกันนะครับนะ ก็ฝากประชาสัมพันธ์ทุกท่านนะฮะเผื่อไปร่วมงานบอนไซของพวกเรานะครับนายก พิสิทธิ์อริยอมรกุลท่านก็ได้เป็นโต้โผใหญ่พูดง่ายๆเป็นประธานมีศิลปินบอนไซต่างชาติมาอีกมากมายเลยทีเดียวนะครับ ถ้าใครมีโอกาสก็ไปสัมผัสบรรยากาศแบบนี้มีไม่บ่อยนักนะครับนะฮะ กว่าจะจัดได้ต้องใช้งบประมาณอย่างมากมายมหาศาลทีเดียวในการที่เชิญตัวศิลปินงานบอนไซนะฮะนักสร้างสรรค์งานบอนไซระดับโลก นะระดับอาเซียนนะฮะให้มาปรากฏตัวให้มาโชว์ฝีมือให้เราได้ดูเนี่ยไม่ธรรมดานะครับเพราะฉะนั้นพลาดไม่ได้นะครับวันที่เก้าถึงสิบธันวาคมส่งนี้นะครับปีนี้นะฮะที่ไร่อริยะ จังหวัดกาญจนบุรีนะฮะเดี๋ยวติดตามครับผมจะลงคลิปสั้นในช่องนี้ด้วยนะครับนะสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำไม้ที่ น่าสร้างนะครับสำหรับ น้องใหม่เยาวชนคนรุ่นใหม่ที่เข้ามาสู่วงการบอนไซหรือน้องใหม่นั่นเองนะครับเวลาจะเข้ามาสู่งานบอนไซจะถามมาว่า ตกลงจะให้ผมเริ่มจากไม้ชนิดไหน ผมแนะนำอย่างนี้กันแล้วกันไม้ที่แนะนำเมื่อวานแนะนำไปชนิดหนึ่งแล้วก็คือบวยน้ำ นะครับ นะบวยน้ำเป็นไม้ที่ ลักษณะเด่นคือเลี้ยงง่ายโตไวเลี้ยงง่ายโตไวใบ ตาคู่ นะครับ นะแล้วก็มีความทนทานนะเวลาเหนียวนะฮะกิ่งก้านเหนียวว่างั้นเถอะเวลาจับไม่ไม่ไม่หักง่ายนะครับ นะแม้จะเป็นตาเล็กๆก็แล้วแต่นะครับ ทีนี้ว่าในส่วนของไม้ชนิดที่สองที่ผมแนะนำไว้ตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้ววันนี้ก็ให้ให้ดูเลยนี่ก็คือเพมหน้าไต้หวันเพมหน้าไต้หวันจะมีเอกลักษณ์เขาคือกลิ่น นะฮะดมดูนี่จะเหม็นชื่นฉุนแล้วแต่นะฮะแต่ผมว่าเขาหอมนะ นะฮะเพมหน้าไต้หวันก็เป็นไม้ที่เลี้ยงง่ายโตไวนะครับจัดรากได้สวยเลี้ยงขนาดได้แล้วก็มาเขียงนะครับเขียงปังแล้วก็สามารถที่มาสร้างไม้ทรงต้นเอี้ยวได้หรือจะเป็นไม้ลีลานะของต่างประเทศนะบิดใหญ่ๆนะครับโอ้โหนะไปดูได้ครับ ทีนี้ว่าในส่วนของเพมหน้าไต้หวันเป็นไม้ตาคู่ ก็จะสร้างได้ง่ายนะครับเวลาบิดตานิดเดียวเองก็สามารถที่จะสร้างได้แล้วนะครับก็แนะนำน้องน้องแล้วกันน้องใหม่น้องใหม่ทุกท่านนะฮะที่มาติดตามช่องของผม นะเอาผู้ติดตามโดยเฉลี่ยนะฮะปัจจุบันนี้ก็อยู่ที่ หนึ่งพัน คนต่อเดือนนะครับ สามสามเก้าก็จะอยู่ประมาณสามสิบคน ต่อวันก็ นะฮะท่านสามารถที่จะ เอ่อเข้ามาศึกษานะฮะผมลงคลิปไว้เยอะอยู่สำหรับน้องใหม่ที่เข้ามานะครับ อย่างวันนี้ผมแนะนำอย่างนี้ก็เพราะว่ามันเป็นไม้ที่ลักษณะที่สามารถสร้างทรงต้นเอี้ยวได้ตามใจเราสามารถที่ปรับแก้ไขได้ ผมจะไม่ได้ทำให้ดูนะครับผมจะชี้เห็นเป็นตัวอย่างเท่านั้นเองผมเอามาให้ดูสามต้นนะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับนะฮะต้นนี้เหมือนกันนะครับน้องๆทุกท่านเลยสำหรับมือเก่านะท่านที่เก่งแล้วก็ดูไปกันแล้วกันนะครับสร้างงานไปด้วยกัน อย่างต้นนี้ผมได้ไม้ กลุ่มนี้ได้จากไม้สวน สวนลุงนิดมาแล้วผมมาสร้างตอนแรกก็พยายามที่จะฝืนไปแต่ทีนี้ไม่ไหวฮะตัดทดเลย ไม่ต้องห่วงนะครับผมทดลองแล้วแตกแน่นอนเนี่ยผมตัดทิ้งหมดเลย นะฮะพอขึ้นมาเนี่ยจัดรากรากก็แบบ ไม่ใช่รากที่จัดนะครับเป็นรากธรรมชาติ แล้วพอขึ้นมานี่บวมผมก็เฉือนออกเลยนะฮะ แล้วก็สร้างกิ่งหนึ่ง นะกิ่งหนึ่งกิ่ง ซับหลังซับหน้าเนี่ยเมนอยู่นี่มาแก้ใหม่หมดเลย นะซับหน้าซับหลังนี่เมนอยู่นี่นะครับเนี่ยแตกง่ายนะครับแตกหมดแล้วครับในส่วนของข้างบนเนี่ยถ้าเราเลี้ยงขึ้นมานะ นะครูบาอาจารย์บอกไว้เลยนะครับว่าการขึ้นไม้เนี่ย จะต้องสร้างโครงสร้างไปก่อนรายละเอียดอย่าพึ่งจริงๆแล้วผมใจร้อนนะที่จริงแล้วเขาต้องสร้างไปก่อนนะโครงสร้างมีกิ่งหนึ่งกิ่งสอง หลังสามสี่หน้าห้าหน้าขึ้นไปให้ครบก่อนแล้วค่อยมาสร้างรายละเอียดแบบนี้นะครับนะต้องเรียนอย่างนี้จริงๆ แต่ผมมันใจร้อนนะฮะก็มาลองสร้างดู แต่พอมันมาตรงนี้แล้วมันจะไม่ไปข้างบน นะพอถ้าเรามาสร้างเต็มตรงนี้ข้างบนก็จะไปช้าแต่ก็จบนะครับผมดูของบอนไซบ้านมดจบได้เหมือนกันนะครับผมเรียนท่านอย่างนี้กันแล้วกัน ท่านสร้างไปพร้อมกันนี่ก็ได้นะฮะใช้ใจร้อน ทีนี้เมื่อได้โครงสร้างขึ้นมาเนี่ยเนี่ยเนี่ยกิ่ง กิ่งหลังสามมันจะมาทางนี้ใช่ไหม พอสามไปทางกิ่งหนึ่งปั๊บนะครับ เราก็เลี้ยงยอดขึ้นมาแล้วก็ดึงสี่หน้าห้าหน้ามาดึงสี่หน้าหลังสามสี่หน้าแล้วตั้งยอดเลยก็ได้ถ้าต้องการฟอร์มเล็กๆนะครับ อันนี้เลี้ยงง่ายมากเลยแต่ว่าข้อสำคัญท่านจะต้องตาม นะบอนไซไม่ใช่เรื่องราวที่จะต้องปลูกแล้วมันจะเป็นต้นบอนไซเลยนะครับ รากท่านต้องดอยดูแล ลำต้นได้ขนาด นะขนาดของกิ่งนะครับได้แล้วท่านต้องตัดอย่าให้มันโตเกินมันจะบวม นะก็ต้องไล่มาอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยต้องมาเข้าลวดนะมันไปในทิศทางที่ที่ออกไปนอกเส้นทาง นะนี่อย่างเงี้ยก็ต้องมาริด นะครับจะเอาตาคู่ไหน นะครับมันไม่ตรงเราก็ต้องบิดนะครับ นะหาลวดเส้นเล็กๆนะฮะเบอร์หนึ่งเบอร์สองเนี่ยหนึ่งจุดห้ามานะครับในลักษณะนี้นะครับ ต้นนี้เหมือนกันรกเลยนะเดี๋ยวผมต้องจัดการแล้ว นะครับปัญหาของไม้ในลักษณะนี้นะอย่ารอให้ได้ขนาด เป๊ะนะครับเพราะมันเพราะว่ามันจะโตเกิน นะเพราะฉะนั้นต้องตัดนะครับต้องตัดนะ ตามประสบการณ์ผมเลย เนี่ยอย่างเงี้ยพอโอ้โหเห็นมันโตแล้วตัดเลยครับเนี่ยให้เหลือ ให้เหลือตาคู่สุดท้ายไว้นะครับ เอาตาคู่นอนนะครับแต่ถ้าเป็นเป็นอย่างนี้ต้องบิดถ้ามันเป็นแนวตั้งต้องบิด นะครับ นะต้องต้อง ต้องคอยดูนะครับต้องคอยดู นะต้องคอยดูเป็นระยะอย่าปล่อยนะครับ ผมปล่อยมาเยอะแล้ว นะผมก็เหมือนกับพวกท่านนั่นแหละนะแรกๆก็นึกว่ามันจะเป็นบอนไซเอง นะ ที่ไหนได้ไม่เป็นครับ นะพอได้ นั่นหน่อยตัดเลยครับ โครงสร้างข้อสำคัญคือโครงสร้างของ ของกิ่งเมนเนี่ย นะโครงสร้างของกิ่งเมนเช่นกิ่งหนึ่งกิ่งสองหลังสามสี่หน้า นะแล้วก็ตั้งยอดหรือสี่หน้าห้าหน้าก็แล้วแต่ นะครับท่านจะต้องขึ้นโครงไว้หลังจากนั้นนะในส่วนปลายเนี่ยมันจะไม่ค่อยได้เข้าลวดแล้วจะเข้าก็เข้าในส่วนปลายส่วนตรงโคนเนี่ยผมไม่ได้เข้าอีกแล้วนะ อันนี้คือผมลองลองสร้างดู นะครับแล้วก็นำมาแบ่งปันนะครับ นะไม่ต้องรอให้ได้ขนาดทุกกิ่งนะครับบางทีถ้าเนี่ยอย่างส่วนยอดเนี่ยก็จะโตเร็วเราต้องตัดคุมไว้ นะครับ ต้องเล่นตัดคุมไว้อย่างนี้จริงๆนะถ้าไม่คุมไว้นะครับมันโตกว่าเพื่อนนะมันโตเกิน ในส่วนของข้างล่างนะฮะมันก็จะไม่สวย นะครับเขาเรียกว่าไม้มีอาการเกิดอาการบวม นะครับอาการกิ่งโตกว่าข้างล่างนะฮะก็ต้องตัดแบบนี้ส่วนท่านจะถอดใบหรือไม่ถอดก็แล้วแต่นะครับถ้าเราถอดใบเรารู้แล้วเราก็ไม่จำเป็นต้องถอดทุกครั้งก็ได้นะครับนะ ก็พิจารณาเอากันแล้วกันนี่คือเอ่อที่ผมลองสร้างดู นะครับก็ได้ผลครับนี่อย่างเงี้ย แล้วสามารถที่จะทาบกิ่งได้ด้วยนี่ผมทาบ นะอันนี้ผมทาบกิ่งไว้เนี่ยฮะ นะพอทาบได้แล้วก็จะนำไปทาบในส่วนต่อไปนี่กิ่งกิ่งหน้าไม่มีผมทาบกิ่งหน้าไว้ตรงนี้ นะเอาเอาแค่ cable tie รัดนี่ฮะอยู่แล้วเดี๋ยวผมต้องตัดออกนะครับ แล้วในส่วนของต้นนี้นะที่ได้ฟอร์มแล้วคือต้นนี้นะครับ ผมเคยลงแล้วนะครับ คราวนี้ปล่อยไว้มันก็ขึ้นดีเหมือนกันนะเนี่ย นะจะเอาไม่ทันจะเอาไม่อยู่ เนี่ยเพมหน้ามันก็จะเป็นอย่างนี้ท่านต้องขยันหน่อยครับ นะต้นนี้นะฮะต้นที่สวยๆนะสวยอยู่แต่แต่รากธรรมชาตินะต้องเรียนท่านอย่างนี้ นะรากก็อาจจะไม่สวยเท่าไหร่ นะครับเนี่ยประมาณนี้ครับ นะไม้อย่างนี้นะครับมันสามารถที่จะสร้างสร้างได้แล้วก็สร้างเงินได้ด้วยนะผมเรียนด้วยความเคารพเลย นะครับ ถ้ามีเอ่อตุพอเราทำแล้วเราพอได้มีกำลังใจก็สามารถที่ขายได้แล้วประมาณนี้นะครับนะ ผมก็จะให้น้องๆนะครับน้องใหม่ดูเป็นตัวอย่างนะครับเดี๋ยวผมต้องมาเก็บรายละเอียดอีกครั้งหนึ่ง นะครับอันนี้ก็นำเสนอให้ดูเป็นคร่าวๆ ถามว่าถ้าตัดตัดตัดคุมเลยล่ะได้ไหม เอ่อมันมันได้ตอนที่เราสร้างรายละเอียดเต็มแล้วเราตัดคุมได้แต่รายละเอียดยังไม่เต็มเราไปตัดคุมนะกิ่งมันจะชนกันยุ่งเหยิงด้านในนะครับนะพวกเรียนอย่างนี้กันแล้วกัน นะเราต้องคัดกิ่งโครงสร้างของกิ่ง นะครับด้านในให้มัน ให้ให้มันได้จังหวะจากโคนก่อน นะครับ ก่อนที่เราจะต้องมา ตัดคุม นะนานๆเรา มา เอ่อเขาเรียกอะไรมาไล่ที นะมาถอดใบไล่กิ่งทีก็ได้ครับในลักษณะนั้นนะครับนะ นะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็เป็นการแนะนำนะฮะเพราะว่าเอ่อถ้ามาทำในทีละขั้นตอนนะทุกท่านก็เคยได้ชมแล้วลองย้อนไปดูคลิปนะครับ เอ่อเราก็สามารถที่จะรีดใบ นะครับรีดใบเพมหน้าออกแต่ว่าระมัดระวังเวลาเข้ารวดเพมหน้าไต้หวันยอดเล็กๆเนี่ยเขาจะจะหลุดง่ายครับ นะบางทีตาที่เราต้องการเนี่ยเนี่ยตาที่เราต้องการเนี่ยพอเราไปไอไปจับเผลอนิดเดียวมือไปชนก็หลุดแล้วนะจะแตกต่างจากบ๊วยน้ำสักนิดหนึ่งตรงนี้นะครับนี่คือลักษณะนิสัยการเจริญเติบโตและธรรมชาติของไม้แต่ละชนิดก็แตกต่างกันเราก็ต้องลองลองสร้างดูแต่ไม่ต้องห่วงครับหลุดแล้วก็แตกใหม่ได้นะฮะสำหรับไม้กลุ่มนี้ถ้าแก้ไขได้นะครับ เอ่อที่จริงแล้วผมอยากนำเสนออย่างนี้ก็แล้วกันถ้าสรุปให้ฟังว่าถ้าสมมติว่าเราจะสร้างไม้ในลักษณะนี้ใช้เวลาจริงๆแล้วไม่น่าจะเกินสามปี นะครับผมเรียนด้วยความเคารพเลยถ้าเราสามารถที่จะตอนกิ่งนะครับจัดรากแล้วก็นำไปลงพื้นที่กว้างๆถ้าท่านมีสัก พื้นที่สักหนึ่งไร่นะฮะหนึ่งไร่ก็ถ้าห่าง สองเมตรก็จะลงได้ประมาณสักแปดร้อยต้น โอ้โหเยอะนะครับแปดร้อยต้นเนี่ย อ่าแปดร้อยต้นถ้าสมมุติว่าเราเลี้ยงไปได้ในลักษณะนี้นะครับได้ลักษณะนี้แล้วจบไม้จบนะครับสมมุติว่าขายถูกๆกันเองกันแล้วกันสัก ต้นละ สองพัน ถ้าห้าร้อยต้นเอาแค่ห้าร้อยต้นนะฮะต้นละ สองพัน สองห้าเป็นสิบก็ประมาณล้านหนึ่ง ไม่ธรรมดานะครับทำจำนวนลองดูนะครับเนี่ยผมเห็นบอนไซบ้านมดก็ทำกับลุงนิดลุงนิดบอนไซเนี่ยพอทำแล้วเงินมันเป็นได้เงินมหาศาลเลยทีเดียว นะท่านบอกว่าเหมือนฝากเงินไว้ในต้นไม้ นะอันนี้ผมไม่มีพื้นที่ผมก็จะเลี้ยงได้แค่ สี่ห้า ต้นอย่างนี้นะพอได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้จากประสบการณ์แล้วก็แบ่งปันกันนะครับก็ฝากน้องๆนะฮะ เอฟ ซี ที่อยู่ต่างจังหวัดท่านมีพื้นที่ผมแนะนำเลยไม่ว่าจะเป็นบ๊วยน้ำเพมหน้าไต้หวันโมงลุลาท่านตอนกิ่งจัดรากแล้วก็โอ้โหลงไปเลยครับ นะหาอะไรหนุนรากไว้แล้วก็ลงไปเลยครับประมาณสัก ชนิดละห้า ห้าร้อยต้นห้าร้อยต้นนะอะไรจะเกิดขึ้น นะเป็นสิบสิบล้านเลยทีเดียวนะครับ ขายทีขายได้ไหมขายได้แน่นอนนะครับเอาละครับคลิปนี้ก็รู้สึกว่าจะ นำเสนอ <laughs> เยอะไปสักนิดหนึ่งนะฮะ <laughs> เขาเรียกว่าฝันฝัน ฝันกลางอากาศเลยทีนี้ฝันเฟื่องเลยนะครับเอาละครับสร้างงานบอนไซต้องมีฝันมั่งมันจะได้เป็นแรงบันดาลใจในการสร้างงานนะถ้าเราไม่มีเอารายได้มาเป็นตัวล่อเราก็สร้างไปงั้นแหละนะครับ นะสร้างไปห่อเหี่ยวไปนะไส้แห้งไปไม่ดีแน่นอนนะครับเพราะนั้นสร้างต้องสามารถที่จะขายได้ด้วยนะครับผมรับรองเลยขายได้แน่นอนนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมอย่าลืมนะครับสร้างงานไปด้วยกันสร้างอาชีพสร้างรายได้ด้วยครับสวัสดีครับทุกท่านครับ